เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตึกเช่าแห่งหนึ่ง ที่พักอาศัยแถวนี้เป็นตึกแถวทั้งหมด บ้างก็4ชั้น บ้างก็5ชั้น แต่ตึกที่ครอบครัวของเอมาอาศัยอยู่นั้น มีทั้งหมด6ชั้น ชั้นที่6เป็นดาดฟ้า ครอบครัวของเอไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง เอจึงต้องย้ายออกจากบ้านเช่าหลังเก่า เพราะเจ้าของบ้านกำลังจะขายบ้านที่ครอบครัวของเอเคยอยู่ พ่อของเอเลยตัดสินใจว่าจะย้ายเข้ามาอยู่กับน้องชายเขาที่เช่าอยู่ตึกนี้ เพราะมีหลายชั้นแบ่งกันอยู่ แชร์ค่าเช่ากันจะได้ถูกลง พ่อก็พาแม่และเอเข้ามาดูที่ตึก โดยชั้นล่างอาของเอได้เปิดเป็นร้านเกม พอขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นลอยที่เอาไว้เก็บของ เป็นชั้นโล่งๆ ไม่มีห้อง ไม่รก ส่วนชั้นที่3จะเป็นห้องของอากับแฟนของอา นอนอยู่ชั้นนี้ ถัดไปจะเป็นชั้น4จะมีอยู่2ห้อง คือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้น ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องใหญ่ หน้าห้องใหญ่นี้มียันติดหน้าห้อง ทั้งหมด5แผ่นใหญ่ๆ ทั้งยันไทย จีน และห้องตรงข้ามที่ติดกับบันไดทางขึ้นไปชั้น5 ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องเล็ก เพราะขนาดห้องเล็กกว่าห้องตรงข้ามมาก แม่ของเอเห็นห้องเล็ก ก็เลยให้เอมานอนอยู่ห้องเล็กแทน เพราะเหมาะกับการนอนอยู่คนเดียว อาของเอก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ได้นะ ห้องนี้นอนไม่ได้ แม่ของเอก็เอะใจว่าทำไมถึงนอนไม่ได้ แต่อาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เอเลยได้นอนห้องใหญ่แทน ส่วนพ่อกับแม่นอนห้องที่อยู่ข้างบนชั้น5 ก่อนย้ายเข้าไปอยู่ แม่ของเอคุยกับพ่อว่า นี่มันแปลกๆนะ ทำไมถึงนอนห้องนั้นไม่ได้ล่ะ พ่อของเอก็บอกว่า คงไม่มีอะไรหรอก นอนห้องใหญ่ก็ดีแล้ว กว้างดี มีระเบียงด้วย คืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ ปกติ เอจะไม่เคยนอนคนเดียวเลย นี่เป็นครั้งแรก ตอนนั้นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า เอก็อาบน้ำเตรียมตัวที่จะนอน เพราะเหนื่อยกับการจัดเก็บข้าวของ เอก็นอนหลับไปได้สักพัก ก็มีเสียงคนมาบิดลูกบิดประตู เหมือนพยายามจะเปิดเข้ามา เอก็ตกใจแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา เอหยิบโทรศัพท์มาดู ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว เอตื่นมาได้สติเต็มที่แล้ว ก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะคิดว่าคงจะเป็นอาหรือแม่ คงจะมาเช็คว่าหลับแล้วหรือยัง ตอนเช้า เอ ก็ถามคนในครอบครัวว่า เมื่อคืนมีใครไปบิดประตูห้องหนูหรือเปล่า คำตอบของคนในบ้านคือไม่มีใครไปบิด อาเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่ม ส่วนพ่อกับแม่ก็หลับเวลาเดียวกับเอ เอก็เลยนั่งงงอยู่แบบนั้น เพราะมั่นใจมากว่าไม่ได้ฝันแน่ วันต่อมาก็ยังมีเสียงแบบเดิม เวลาเดิม แต่คราวนี้มันหนักขึ้น เพราะเหมือนว่ามีคนพยายามดันประตู มีเสียงเหมือนมีอะไรมากระแทกประตูอยู่เรื่อยๆ เหมือนที่จะต้องการจะเข้ามาข้างใน ตอนนั้นเอกลัวมาก ไม่กล้าลุกไปเปิดไฟ ได้แต่นอนคุมโปง เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวัน จนบางครั้งเอมาบ่นกับเพื่อนที่โรงเรียนว่าเมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอนเลย เอจึงเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟัง แม่ของเอก็ไม่สบายใจ กลัวว่าลูกสาวจะเจออะไรไม่ดี ก็เลยพาเอไปทำบุญ หลังจากนั้นเอก็หลับสบายขึ้น แต่เสียงบิดลูกบิดประตูกับเสียงเหมือนคนกระแทกประตูนั้น ก็มีให้ได้ยินบ้างเป็นบางคืน จนวันหนึ่ง มีคนเก็บของเก่า เดินเข้ามาคุยกับอาของเอว่า ขยันจังเลยนะ เปิดร้านทั้งวันทั้งคืน รวยแล้วมั้ง อาของเอก็ยืนทำหน้างงๆ เพราะร้านเกมของอาเปิดถึงแค่เที่ยงคืน ปกติถ้าลูกค้าไม่ได้เล่นต่อ5 ทุ่มก็ปิดร้านแล้ว อาของเอก็เลยบอกคนเก็บของเก่าไปว่า ผมปิดตั้งแต่5 ทุ่มแล้วครับลุง ดึกสุดก็ไม่เกินเที่ยงคืน ลุงตาฝาดไปหรือเปล่าครับ ลุงเก็บของเก่าก็ยังพูดอีกว่าไม่ได้ตาฝาดแน่นอน เพราะลุงยืนเก็บขยะหน้าร้าน แล้วลุงก็เห็นว่าข้างในมีผู้หญิงผมยาวกับเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้ อาของเอก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไป อาของเอนั้นไม่มีลูก เพราะแฟนอามีความผิดปกติที่มดลูกทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้หลังเที่ยงคืน จากเรื่องที่คนเก็บของเก่าเล่าให้ฟัง แม่เอก็ไม่สบายใจ บวกกับสิ่งที่เอเจอ แม่เริ่มสงสัยแต่อาก็เงียบไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังพ่อของเอเองก็บอกว่าแม่คิดมากไปหรือเปล่าคงไม่มีอะไรหรอกต่อมาเอก็ได้ลูกแมวจรมาเลี้ยง เอเลยเอาขึ้นไปอยู่ที่ห้องด้วยเพราะห้องของเธอกว้างตอนหัวค่ำเอจะเปิดประตูห้องไว้แล้วนอนดูทีวี แม่ก็จะอยู่ชั้นลอยทำกับข้าวอากับแฟนจะอยู่ชั้นล่างดูร้านเกม ส่วนพ่อเอก็ทำงานกว่าจะกลับก็ตอนดึกๆระหว่างที่เอดูทีวีอยู่นั้นลูกแมวก็มีอาการแปลกๆอยู่ๆมันก็เดินเข้าไปใกล้ๆประตูห้องแล้วร้องขู่ เอก็งงว่าแมวเป็นอะไร เอจึงเรียกแมวให้กลับมานั่งข้างๆแต่มันไม่ยอมมายังคงร้องขู่และทำท่าทางเหมือนกลัวอะไรอยู่เอเลยเดินเข้าไปอุ้มแมวกลับมาแล้วพูดว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยร้องทำไมเพราะข้างนอกก็ไม่มีใครอยู่เลยชั้นนี้ที่เออยู่นั้นก็มีแค่เอกับแมวตอนนั้นเองเอก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าลูกแมวคงยังไม่คุ้นสถานที่แต่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่แมวแสดงอาการแบบนี้บางครั้งแมววิ่งหนีไปทางประตูระเบียงเหมือนกับว่ามีใครไล่มันทั้งๆที่ก็ไม่มีใคร เอก็เริ่มกลัวขึ้นมาและไม่กล้าอยู่คนเดียวที่ห้องบางครั้งเอต้องเปิดไฟทั้งชั้นเพื่อลดความกลัวมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอเดินขึ้นบันไดจากชั้น3มาชั้น4อยู่ๆก็เหมือนมีใครมาผลักเอให้ตกบันได แต่โชคยังดีที่เอเอามือจับราวบันไดไว้ได้ทัน แต่เอวของเอก็กระแทกกับราวบันได ทำให้เอเจ็บอยู่หลายวัน เอมั่นใจว่าไม่ได้เดินสะดุด หรือเลื่อนอะไรทั้งนั้นเอก็ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ของเอก็สั่งให้ระวังเวลาเดินขึ้นลง เหตุการณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆจนเอเริ่มชินกับเสียงลูกบิด ที่ประตูห้องนอนเหตุการณ์จะเป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆจนเอชินกับเสียงบิดลูกบิดประตูห้องนอนเรื่องที่คนในละแวกบ้านเห็นร้านเกมของอาเปิดตอนตี 3ตี 4แต่ความจริงนั้นปิดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วถึงจะเหลือลูกค้าแต่ก็จะบอกว่าร้านจะปิดแล้วลูกค้าก็จะกลับบ้านกันหมดอาของเอเปิดร้านเกมที่ตึกนั้นมาเป็นเวลา7ปีค่อนข้างสนิทกับลูกค้าที่มาเล่นส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำวันหนึ่ง เอไปซื้อขนมข้างๆบ้าน อยู่ๆป้าคนที่ขายของเขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ได้หรือเปล่าปกติดีใช่ไหม เอก็ยืนงงแต่ก็ตอบกลับไปว่าอยู่ได้ค่ะไม่มีอะไร ป้าที่ขายของก็บอกอีกว่าดีแล้วดีแล้วที่อยู่ได้แกก็พูดอีกว่าเอเป็นเด็กดีไม่มีอะไรทำร้ายเอได้หรอกเนื่องจากร้านขายของข้างบ้านเอเป็นป้าคนจีนแก่ๆ2คน บางครั้งที่ไปซื้อของเอก็จะช่วยป้าแกยกของจัดของอยู่เป็นประจำ เอเป็นผู้หญิงตัวเล็ก แต่เอนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจกับทุกคน ช่วยอะไรได้เอก็จะช่วย จากนั้นเหตุการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเอเริ่มชินกับการที่อยู่ที่นี่แล้วจนมาวันหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชั้นที่5เป็นชั้นที่พ่อกับแม่เอนอนอยู่ วันนั้นก่อนนอนแม่ของเอก็ล็อกห้องปกติ อยู่ๆคืนนั้นพ่อของเอเกิดอาการร้อนๆเลยลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตี 3ที่ห้องน้ำชั้น4ตำแหน่งห้องน้ำจะตรงข้ามกับห้องนอนของเอ หลังจากที่พ่อของเออาบน้ำเสร็จ ก็เดินเข้ามาในห้อง ห้องของแม่และพ่อของเอ จะเป็นลูกบิดและมีกลอนล็อกอยู่อีกชั้นหนึ่ง อยู่ๆก็มีเสียงบิดลูกบิดดังมากจนแม่ของเอตกใจตื่น แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆกลอนก็เด้งออกจากตัวล็อกเองมีเสียงดัง ป๊อก แม่ของเอก็เริ่มใจคอไม่ดี ก็เลยลุกไปล็อกกลอนอีกที เสียงบิดลูกบิดประตูก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆเริ่มทำให้เกิดความรำคาญพ่อของเอจึงลุกขึ้นไปใช้มือตบประตูหนึ่งครั้งแล้วกลับมานอนจากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย พ่อเอบอกกับแม่ว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้เอฟังนะเพราะเดี๋ยวเอจะกลัวเช้าวันถัดมาห้องเล็กที่ชั้น4มีน้ำขัง เนื่องจากท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากชั้น5เกิดรั่วทำให้มีน้ำขังในห้องเล็กที่ชั้น4แม่เอก็จัดการเก็บกวาดจนเรียบร้อยเหมือนเดิม นอกจากนี้เวลาที่เอไปอาบน้ำปกติ เอจะอาบน้ำที่ชั้น2วันนั้นเอ อยากลองไปอาบน้ำที่ชั้น4เพราะชั้น4มีอ่างอาบน้ำอยากแช่น้ำและขัดตัวแต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด เอรู้สึกว่าระหว่างที่กำลังอาบน้ำเหมือนมีคน มองจ้องอยู่ตลอดเวลา ทำให้เอเกิดความรู้สึกที่ไม่สบายใจและกลัวมาก เวลาที่เอนอนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน บางครั้งรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมากระชากขา ความรู้สึกเหมือนมีคนมาดึงทำให้เอชอบตื่นมากลางดึกหรือตื่นเวลาพักผ่อนตอนกลางวันอยู่เป็นประจำ เอก็เล่าให้แม่ฟัง บอกว่าเหมือนมีใครมาดึงเอให้หลุดออกจากร่างเลยความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นทำให้เอสะดุ้งตื่นทุกครั้ง แม่เอเริ่มกังวลใจหนักขึ้น เพื่อนของแม่เอเลยพาไปหาร่างทรงคำตอบที่ได้คือร่างทรงบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตายทั้งกลม เขาอยู่ที่นั่นอยู่มานานมากจนกลายเป็นเจ้าที่ของที่นั่นไปแล้ว ทำได้แค่ทำบุญ หรือเอาของไปเซ่นไหว้ แม่เอถึงกับช็อกไปเลยพอกลับบ้านมาเลยเรียกอามาคุยอาจึงยอมเล่าให้ฟังอาบอกว่าได้ยินมาจากคนที่อยู่แถวๆนี้บอกว่าตึกนี้เคยมีคนตายตึกนี้เคยเป็นตึกที่เถ้าแก่ทำเป็นโรงงานเย็บผ้าเลยมีคนอยู่เยอะแต่ด้วยเศรษฐกิจไม่ดีช่วงหนึ่ง เลยต้องปิดกิจการไป วันนั้นเป็นวันสุดท้ายของการทำงานมีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งยังไม่ได้ออกจากตึกเพราะรอสามีมารับ ลูกจ้างคนอื่นๆเริ่มทยอยกลับออกจนหมด ทำให้เจ้าของตึกเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่จึงล็อกประตูจากด้านนอกพอมันรู้อีกทีก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับแล้วแต่พบว่าเธอกลายเป็นศพไปแล้วหลังจากนั้นเจ้าของตึกก็ทำบุญเชิญพระมาสวด แต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ เพราะผู้หญิงคนที่ตายอยู่ในตึกนั้นตอนมาพบศพ ศพได้อยู่ในห้องเล็กชั้น 4อาเล่าต่อว่าใครมาเช่าที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นานบางคน ขนข้าวของออกไปตอนกลางดึกมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เจ้าของตึก จ้างคนงานมาทำไฟใหม่ที่ตึก คนงานก็เข้าไปนอนในห้องเล็กนั้นนอนกับภรรยาของเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องก็นอนอีกห้อง คนงานเล่าว่าแฟนเขานอนอยู่ฝั่งซ้ายมือตอนกลางคืนเขาหันไปทางขวาเขารู้สึกว่าเหมือนมีคนมานอนอยู่ข้างๆที่ฝั่งขวา ก็เลยลืมตามมามอง ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่ภรรยาของเขา แต่เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ผิวดำ ใส่ชุดขาว ผมปิดหน้าปิดตา เขา จึงลุกขึ้นทันที แล้วปลุกแฟนกับลูกน้อง ให้ขนของกลับเลย ตอนนั้นเวลาประมาณ 2:00 เห็นจะได้ หลังจากนั้นครอบครัวของเอก็เริ่มไม่สบายใจ ที่จะอยู่ที่นี่ ประกอบกับว่าเจ้าของตึก เขาอยากได้ตึกคืน ตอนแรกที่เขาให้ช่างมาทำใหม่ เพราะจะให้ลูกชายมาอยู่ แต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้น บวกกับใคร มาเช่าก็อยู่กันได้ไม่นาน มีอาของเอนี่แหละที่อยู่ได้นานที่สุด เจ้าของตึกจึงตัดสินใจขอให้ย้ายออก ครอบครัวของเอไม่ค่อยลำบากมากนัก เพราะของน้อย แต่อาของเอมีของเยอะมาก ไหนจะของใช้ส่วนตัว คอมพิวเตอร์ในร้าน เมื่อเอย้ายออกจากที่นั่นแล้ว แม่เอก็เล่าเรื่องคืนนั้น ที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำตอน 3:00ให้ฟัง พ่อเอก็พูดว่า ไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องนี้จะมาเจอกับตัว ตอนแรกพ่อเอไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางสักเท่าไหร่นัก พ่อบอกว่าวันนั้นกลับบ้านมากำลังเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น5พ่อก็เห็นเงาผู้หญิง ผิวสีดำ ดำมาก ผมยาวปิดหน้า ชุดขาว ยืนอยู่ตรงทางเข้าประตูของห้องเล็ก ที่อยู่ชั้น4พ่อเอก็ตกใจ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ แล้วเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นไป ที่พ่อเอเห็นผู้หญิงคนนั้น อาจเป็นเพราะพ่อเอมีเซนส์ถึงได้เจอเข้ากับตัวเอง ไม่ได้มาเป็นเสียงเหมือนที่คนอื่นๆเจอ ส่วนอากับแฟน พวกเขาไม่เคยขึ้นมาบนชั้น4เลย อาศัยอยู่แค่ชั้น1แล้วก็ขึ้นมานอนชั้น3อาจจะเป็นเพราะอารู้ประวัติที่นี่ เลยไม่ขึ้นมาอยู่ ปัจจุบันเอไม่รู้เลยว่าตึกนั้นยังคงอยู่หรือเปล่า หรือบางทีอาจจะมีคนที่มาอยู่ใหม่ เจอเหมือนกับที่ครอบครัวของเอเจอ ก็เป็นได้